แพนด้า แพนด้าจำจอมโวยวายของบ้านใช่ไหมลูก จอมขี้วีนใช่ไหมเนี่ย ดูสิ จอมขี้วีน มานอนผิงแดดตอนบ่ายๆ มีล้างจาน <laughs> ล้างถ้วยล้างชามยังไม่ได้เก็บเลย เด็กน้อยมาขี้วีนใส่ก่อนเนี่ย แพนด้า แพนด้า ไหนวีนวีนให้ทุกคนดูสิ ตอนมามีถ่าย นี่ไม่วีนเลย แต่พอมา มามีไม่ถ่ายเนี่ย โอ้ย ให้บอลเลยใช่ไหมคะลูก มามาวีนให้ทุกคนฟังหน่อย เนี่ยแดดส่องนะมองไม่ค่อยชัดเลยลูกเนี่ยหืมเด็กน้อย ใช่ไหมลูก ลูกสาว ลูกสาวคนเดียวของบ้าน ใช่ไหมลูก ลูกสาวคนเดียวในกลุ่มแมว แล้วก็มีพี่แสนดีเลยเนาะ ลูกสาวเหมือนกัน ไปละมามียังไม่ได้เก็บถ้วยเก็บชามแล้วน่ะ บิสกิต เดี๋ยวคนเต็มเลยลูก บิสกิตอย่าลูกอย่าอย่า อย่าลูกอย่าอย่าไหน ไหน โอ้ย ไหนวีนให้ทุกคนฟังสิ บิสกิตน้อย วันนี้ก็ สองพี่น้องลูกแมวถูกทิ้งอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนยังลูก จนจะจบคลิปแล้วเนี่ย ไปละ ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะถ่ายตอนเด็กน้อยขี้วีน วีนให้มามีบ่น มามีจับอะไรก็วีน ทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูก ไม่ให้ทุกคนดู แต่พอถ่ายดูสิ เป็นอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้างั้นก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เด็กน้อยขี้วีนใช่ไหมลูก ถ้าใครรักใครดูพวกหนูก็ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก เฮ้ยอย่าทำน้องอย่าทำน้องลูก ส่วนพี่มิกกี้ใช่ไหมลูก มิกกี้ไม่ได้ อ่าเข้ากล้องตอนเปิดคลิปนะครับ มิกกี้ขอ ขอตัว ลาตอนลาคลิปแล้วกันนะลูกเนาะ ขอลาพับเล่นกับพี่ลักกี้เมื่อกี้มามีเห็นอยู่ใช่ไหมลูก ว้าว ใช่ไหมลูก เดี๋ยวคลิปหน้าก็เอาพี่ลักกี้กับพี่มิกกี้เนาะ ให้ทุกคนได้เห็นชัดๆ ลักกี้ ลักกี้ กี้ไปไหนลูก กี้ดูมามีสิลูก ทำไมกี้หันหลังให้ทุกคน หันตูดให้ทุกคนแบบนี้ล่ะลูก หึ ไหน เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน วุ่นวายอีกแล้วใช่ไหมลูก ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ พอมามีเดินมาหลังบ้านก็จะแบบนี้ทุกครั้งนะคะ นึกว่าจะเปิดประตูให้ออกไป ก็จะพากันวิ่งกรูอย่างเงี้ย แต่ออกแล้วค่ะเมื่อเช้า ไปแล้วค่ะ หลายรอบแล้วว่าจะจบคลิป เจอกันคลิปหน้าครับนะลูกเนาะ